สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ในส่วนของตัวเราเตอร์ TP-Link นะครับผม Archer MR 600 ครับตัวนี้นะครับผมข้อดีเลยเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับจะเป็นในส่วนของตัวเราเตอร์นะครับใส่ซิม 4G นะครับผมจะวิ่งที่ความเร็ว 4G พัท Cat 6 นั่นเองเพื่อนๆลองดูนะครับในส่วนของตัวนี้ครับผมได้ในส่วนของสายแลนเพื่อนๆสายแลนกิกะบิตนะครับ4พอร์ตเลยเพื่อนๆในส่วนของสายแลนกิกะบิต4พอร์ตเสียบคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเครื่อง
Okay.
CCTV ได้หมดเลยเพื่อนๆกล้อง DVR ต่างๆเพื่อนๆในส่วนของช่องใส่ซิมอยู่ด้านขวาสุดนะครับของตัวเราเตอร์เพื่อนๆลองดูนะ ใครสนใจนะครับในส่วนของตัวเราเตอร์ใส่ซิมเพื่อนๆเอาไปใส่ได้ทั้งซิม AIS นะครับ dtac แล้วก็ของ True เพื่อนๆเอาไปใช้นะครับ เอาไปต่อคอมพิวเตอร์ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้นะครับ ข้อดีเลยเป็นนะครับผม Wi-Fi AC 1200เพื่อนๆ Wi-Fi 2.4 กับ5 GHz เพื่อนๆ เปิด 24 ชั่วโมงนะครับ ต่อคอมพิวเตอร์เพื่อนๆ ต่อคอมพิวเตอร์อย่างผมได้เลยเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Speed Test กันสำหรับในส่วนของซิม dtac นะครับที่ผมเอามาใส่ในส่วนของตัวเราเตอร์ TP-Link Archer MR 600 นะครับ ตัวนี้จะเป็นโปรโมชั่นนะครับผมซิม dtac คงกระพันนะครับผมตัวนี้เลยเพื่อนๆอินเทอร์เน็ตรายปีเพื่อนๆจ่ายเงินครั้งเดียวใช้ยาวๆ 1 ปี 15 เมกไม่ลดสปีดนาน 1 ปีเพื่อนๆดาวน์โหลดนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 11.06 เมกนั่นเองเพื่อนๆอัพโหลดนะครับโหดมากเลยตัวนี้ 15 จุดกว่าๆเพื่อนๆในส่วนของตัวดาวน์โหลดอัพโหลดเวลาเอาไปดูหนังฟังเพลงเพื่อนๆลองดูนะ อันนี้เพื่อนๆจะเห็นนะครับซิมเป็นกองเลยในส่วนของตัวนี้นะครับ ผมใช้งานทุกปีทุกปีอย่างปีนี้เราใช้ซิมนี้พอหมดแล้วเพื่อนๆหักซิมทิ้งนะครับ ปีต่อไปเราซื้อซิมใหม่เพื่อนๆต่อไปเราก็ซื้อปีต่อปี ปีละซิมเพื่อนๆลองดูนะถ้าเกิดในส่วนของแบบไม่จำกัดจำนวนกิกจะมีของ True กับ dtac นะครับ มี 6 เมก 8 เมก 15 เมก 30 เมกเพื่อนๆลองดูครับผม ในส่วนของ AIS นะครับผมค่ายเขียวนะ AIS อยู่ที่ 100 กิกต่อเดือนเพื่อนๆกดที่ตะกร้าสินค้ากันได้เลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะ อย่าลืมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับ